ครอบครัวนี้จะเป็นยังไงติดตามชมท้องเรื่องย้อนกล่าวมายังราชบุตรคนโตครับ
เจอวันนี้จะบอกให้หมดเลย พระองค์ท่านแม่ค่ะ
มินโชยา
พระองค์ท่าน
เราวนเวียนกันตั้งแต่หัวค่ำเลยเนี่ย เจ้ามีอะไรก็รีบบอกมา
ก็หม่อมฉันเนี่ย
พอดีพี่จะไปไหว้หลวงปู่ทวด
อ๋อ
มันยังไม่ได้ปิดทองเลย
การหม่อมฉันน่ะเห็นว่าพระองค์เนี่ยได้ข่าวมาว่าเป็นนักเลงเล่นพระใช่ไหมพี่ค่ะ
สิทธิ์เอกหลวงพ่อวางเลย
โอ้โห
วัดเทียนถวาย
หม่อมฉันปินชายาก็เหมือนกันมีพระเหมือนกันพี่ค่ะ
เป็นเซียนพระเหรอ
เป็นเซียนพระเหมือนกันเล่นพระเหมือนกัน
พระ นี่แขวนพระหรือเปล่า
นี่พกมานี่
โอ้โห
เฮ้ยหลวงพ่ออะไร หลวงพ่ออะไรเกตแหลมขนาดนั้นนะ
ลักษณะมันจะ
พกเหมือนกัน
พกมาทั้งโบสถ์เลยเนี่ย
เราโชว์ไปเลยเราไปรับรางวัลกับหลวงตาจันไป เซียนพระเซียนพระ มองไปจะเหมือนหลวงตาจันเลย แต่หล่อหล่อคนบ้าอะไรไม่รู้ยิ่งหล่อยิ่งแก่
หลว
ยิ่งแก่ยิ่งหล่อขอโทษพูดผิด
งตาจันนี่พี่ชายกูนะ
อ๋อก็ใช่ไง
กูเป็นน้องเขา
ก็รู้ไงก็ไม่ได้ว่าอะไร
หน้าเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
ก็คล้ายๆกันอยู่ไหนลองเคี้ยวหมาก
เมื่อเองพกพระเป็นเซียนพระ
พกพระเหมือนกันพี่ค่ะอยากคุยด้วย
ข้าก็เซียนพระอันคงยอมไม่ได้
เจอกันหน่อยพี่ค่ะ
ได้
เซียนเจอเซียนแล้วเฮ้ย
เมื่อฟังเจ้ามิง ชอยา ฟังแล้วก็น่า มันไส้
เล่นพระเหมือนกันมีของเหมือนกันพี่ค่ะ
เราก็เป็นเซียนรุ่นใหญ่ วันนี้จะไม่ อ่อนข้อ ไม่ใช่ตลก ข้าก็พบประหลัด
เฮ้ยเฮ้ยควักส่งเดชประหลัดอะไร
อะไร
เราพกตัวเล็กมาเราไม่ได้พกตัวใหญ่มา
กูนี่ยุคหลังไม่ได้ยุคต้น
อ๋อถ้ายุคต้นจะใหญ่หน่อย เพราะว่ายุคหลังนิดเดียวเอง
มาจากวัด หลวงพ่อเหลือ
โอ้โหสุดยอด
นี่หลวงพ่อเปิ่น
โอ้โห
ขี่เสือ
มีจริง
สุดยอด
เก็บมาก็หลาย พ่อสอ
ของดีเลยนะเนี่ย
ของดีตัวนี้ของจริง
หากจะเอา ไปขาย ก็ได้หลาย สตางค์ นี่เหรียญลอห้า
มีอีกแล้วเนี่ยค่ะ
หลังช้าง
ไหนเนี่ยค่ะโอ้โห
โอ้โหอันนี้เด็ดอันนี้เด็ด
โอ้โห
แจกเมื่อครั้ง ปลาพอ
นี่ของจริง
สุดยอด
ส่วนนี้ตระกูล เป็นจักร
เขาเรียกอะไรเนี่ยค่ะ
เขาเรียก ว่าพระ สุงกร
เจอของกลางของฉันบ้าง
โชว์ให้เด็กมันดู
ไอ้นี่มันเจอของจริงแล้ว
ถ้าหากพูดถึงเรื่องพระผมก็จะบอกพี่
ว่ามาเลย
ถ้าหากเป็นพระ ปทุมธานี ที่บ้านผมก็มีเป็นทอง
โอ้ยพระมอญนะเนี่ยปทุมเนี่ย
นี่หลวงปู่เทียนวัด บอด
เทียนวัดโบสถ์
เนื้อพระ นั้นโคตรจะงาม ฟังนี้ หลวงพ่อ บุญธรรม
วัดไทยฟ้า
แขวนเป็นประจำเลยเนาะแต่หากอยากมีพระที่ดังดัง แค่หลวงพ่อวาง ก็พอ
วัดเทียนถวายหลวงพ่อวาง
สุดยอดเฮ้ยไอ้นี่ของจริงเนี่ย ไอ้นี่เซียนปทุมเลยนี่
ไอ้นี่พระปทุมแน่นอน
นี่ผมมีหมดเลยวัดปทุมธานีนี่ที่หนึ่งแล้วเนี่ยค่ะ
ถามหน่อยไอ้น้อง
ถามมาได้เลย
ที่มองไม่ถนัด หาย นั่นนวัด อะไร
ไหนนี่เหรอพี่ค่ะ
องค์ข้างขวาน่ะ
องค์ไหน
องค์ขวา
องค์ไหนพี่ค่ะมาดูไหม
มาดิ มาดิ
ไม่ได้ให้เขาดูคนเดียว
ให้เซียนดูคนเดียว
อ๋อ มีพระวัดเทียนถวาย ตั้งแต่ สมัยรุ่นพ่อ
นั่นพระอะไร อยู่บนอก
เขาเรียกพระ ปกมะขาม
ปกใบมะขามมาเนี่ย
ปกมะขามไหมค่ะ
เฮ้ยกูว่าอย่างนี้ไม่ใช่ใบมะขามแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ใบอะไรอ่ะ
ต้องไม่ใบบัวก็ใบบอนอะไรอย่างเงี้ย
มองยังไงก็ปกโพ
โอ้โห มองไม่ค่อยชัดพอดี
มาดูใกล้ๆเลยเนี่ยค่ะพระองค์ท่านดูเลยเนี่ย
ดู
พกมาเต็มเลยเนี่ยค่ะ
โอ้โห
เป็นไง
พระเนื้อผงว่ะ
รู้ได้ไงอ่ะ
ขาวจั๊วะเลย
เฟรมสมเด็จมันเข้าอ่ะ
มาดูใกล้ๆเลยค่ะฉันก็อยากดูเหมือนกันเนี่ย
เป็นพระยอดฮิต น่าติดตาม เราขอถาม เองต่อ
ถามมาเลยเนี่ยค่ะ
ไว้กันศัตรู งูพิษ แล้วกันมีดได้หรือไม่
ใช้ กันเด็กๆเรา งให้ใช้กันผู้ใหญ่ หัวหมอ ถ้าหากพี่ไม่เชื่อน้อง ขอเชิญ มาส่อง ดูได้ มาเลยพี่ค่ะมาดูใกล้ๆ
เมื่อยามมาอยู่ ใกล้ๆเสียนพระชักใจ
ดูใกล้ๆเลยพี่ค่ะ
เริ่มโต
ดูใกล้ๆเลย
พอเปิดเสื้อ เห็นเนื้อขาว
เป็นไงพง
ไหมเนี่ย
ๆมองไม่เห็นว่าตัวกูเตี้ย
เป็นไงเป็นไง
เห็นไหมพี่ค่ะ
ที่แท้ ก็เจ้า คุณน้อง
ของดีเลยนะพี่ค่ะพระองค์ท่าน
พระดี
ดูอีกไหมค่ะ หยุดเถอะเพคะอย่าทะเลาะกันเลยเจ้าพี่
พระองค์ท่าน
เสียงปริยา
ตอนนี้น้องพระองค์ท่านทะเลาะกันอยู่
เอาพระองค์ไปไหนอะ